titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ปี สองพันยี่สิบสี่ ผ่านไปอย่างเงียบๆ แต่บัญชีเสียงของหวังอี้ป๋อกลายเป็นสถานที่พิเศษสำหรับการโฆษณา ตลอดทั้งปี และถูกครอบครองโดยการโฆษณาโดยสิ้นเชิง เดิมที แฟนๆ ต่างตั้งตารอจุดไคลแม็กซ์ทางธุรกิจ ของไอดอลในช่วงปลายปีนี้ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดก็คือ ข่าวที่หวังอี้ป๋อปีนขึ้นไปบนภูเขาหิมะ ซึ่งทั้งน่าประหลาดใจและน่าตื่นเต้น ภาพที่เขามองดูโทรศัพท์มือถือของเขา บนน้ำแข็งของภูเขาหิมะ ถือเป็นภาพศักดิ์สิทธิ์ของแฟนๆ พวกเขาพูดติดตลกว่า พี่สาว เห็นไหมว่าคนที่รักคุณจะยังคงตอบข้อความ ไม่ว่าเขาจะยุ่งแค่ไหนก็ตาม แม้ว่าเขาจะอยู่บนหน้าผา หรืออยู่บนน้ำแข็งหิมะก็ตาม ชาวเน็ตบางคนบอกว่า เป็นไปได้ไหมที่หวังอี้ป๋อกำลังตอบกลับ ข่าวจากคุณตู้หัว เจ้านายของเขา ท้ายที่สุดแล้ว คุณตู้หัว อาจจะกระตือรือร้นที่จะกระตุ้นให้เขา กลับมาทำธุรกิจในช่วงเวลานี้ ในการเดินทางแห่งชีวิต ทุกคนต่างเป็นนักปีนเขา ตามเรื่องราวของตนเอง โดยหันหน้าไปทางภูเขา บางคนเลือกที่จะหยุดและมองไปในระยะไกล ในขณะที่บางคนก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ เพื่อสำรวจความสูงที่ไม่รู้จัก ด้วยความไม่เกรงกลัว หวังอี้ป๋อ เขาไม่เพียงแต่ประสบความสำเร็จในอาชีพการแสดง ด้วยพรสวรรค์ที่โดดเด่น และความพยายามอย่างไม่หยุดยั้งเท่านั้น แต่เขายังท้าทายตัวเองอยู่ตลอดเวลา บนเส้นทางแห่งชีวิต ด้วยการปีนยอดเขาที่ดูเหมือนจะผ่านไปได้ อย่างยากลำบากทีละจุด ซึ่งเป็นกีฬาที่ท้าทายมาก การปีนเขาและการเคลื่อนไหวนี้ แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความอุตสาหะที่ไม่ธรรมดาของเขาอีกครั้ง ทุกครั้งที่เขาปรากฏตัว ดูเหมือนเขาจะประกาศให้โลกได้รับรู้ ฉันแค่แตกต่าง ซึ่งผลักดันความแตกต่างนี้ขึ้นไปอีกระดับ การปีนน้ำแข็งเป็นกีฬาเอ็กซ์ตรีม ที่นักปีนเขาต้องพึ่งพาอุปกรณ์ และทักษะระดับมืออาชีพ เพื่อเอาชนะความท้าทายสองประการก็คือ แรงโน้มถ่วงและอุณหภูมิต่ำ เพื่อปีนขึ้นไปบนหินน้ำแข็งหิมะ หรือกำแพงน้ำแข็งหิมะ สิ่งนี้ไม่เพียงต้องการร่างกายที่แข็งแรง และทักษะที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น แต่ยังต้องใช้ความกล้าหาญและความอุตสาหะที่ไม่ธรรมดาอีกด้วย ในโลกของการปีนน้ำแข็งหิมะ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่รู้และอันตรายมาก แต่สิ่งที่ไม่รู้เป็นแรงบันดาลใจให้กับความปรารถนา และความหลงใหลภายในของหวังอี้ป๋อ การเลือกปีนน้ำแข็งหิมะของหวังอี้ป๋อไม่ใช่เป็นการตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่น แต่เป็นการตัดสินใจ หลังจากการพิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว เขารู้ดีว่ากีฬาประเภทนี้ไม่เพียงแต่เป็นความท้าทายต่อร่างกายเท่านั้น แต่ยังเป็นการฝึกจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้งอีกด้วย ในระหว่างกระบวนการปีนน้ำแข็ง เขาต้องเผชิญกับลมหนาวที่กัดกร่อน น้ำแข็งที่ลื่นและอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แต่ความท้าทายเหล่านี้เอง ที่ทำให้เขามองเห็นศักยภาพ และความเป็นไปได้ของตัวเอง และยังทำให้ความมุ่งมั่นของเขา แข็งแกร่งขึ้นในการปีนขึ้นไป บนจุดสูงสุดของชีวิตอีกด้วย การเดินทางปีนน้ำแข็งของหวังอี้ป๋อ ไม่ได้ราบรื่นไปเสียหมด เขาผ่านการล้มเหลว และปีนป่ายมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน และความล้มเหลวแต่ละครั้งทำให้เขาเข้าใจมากขึ้นว่า ความสำเร็จไม่เคยเกิดขึ้นได้ ในชั่วข้ามคืน แต่ต้องใช้ราคาของหยาดเหงื่อ น้ำตาและแม้กระทั่งเลือด แต่ความภาคเพียรและความอุตสาหะนี้เอง ที่ทำให้เขาก้าวต่อไปบนถนนแห่งการปีนน้ำแข็ง และยังทำให้ชีวิตของเขามีสีสันมากขึ้นอีกด้วย ทริปปีนน้ำแข็งของหวังอี้ป๋อ ไม่เพียงแต่เป็นความท้าทายทางร่างกายเท่านั้น แต่ยังเป็นการบัพติศมาทางจิตวิญญาณด้วย ในกระบวนการปีนเขา เขาได้เรียนรู้วิธีเผชิญหน้ากับความกลัว วิธีเอาชนะความยากลำบาก และวิธีพูดคุยกับตัวเอง ประสบการณ์เหล่านี้ทำให้เขาเป็นผู้ใหญ่ และมีความยืดหยุ่นมากขึ้น และเขายังรู้วิธีที่จะทนุถนอม และรู้สึกขอบคุณอีกด้วย เขาใช้การกระทำของตัวเขาเอง เพื่ออธิบายว่า ความไม่กลัว ความภาคเพียรและความฝันคืออะไร ทริปปีนน้ำแข็งของหวังอี้ป๋อ ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับแฟนๆอีกด้วย ทุกความพยายาม และความก้าวหน้าของทุกอย่าง ที่เขาทำดูเหมือนจะบอกทุกคนว่า ตราบใดที่คุณมีความฝันอยู่ในใจ ก็ยังมีเส้นทางที่แทบเท้าคุณ ความกล้าหาญและความอุตสาหะของเขา ไม่เพียงแต่ทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับแฟนๆ นำไม่ทวนการไล่ตามความฝัน โดยไม่ต้องกลัวความยากลำบาก หรือความท้าทาย การกระทำของเขา แสดงให้เห็นว่าผู้กล้าที่แท้จริงคืออะไร ไม่เพียงแต่เป็นความท้าทาย ทางกายภาพที่รุนแรงเท่านั้น แต่ยังเป็นประสบการณ์ทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งอีกด้วย และเชื่อว่าในอนาคต เขาจะยังคงใช้ความกล้าหาญและความภาคเพียรนี้ต่อไป เพื่อปีนขึ้นไปสู่จุดสูงสุดในชีวิต สร้างปาฏิหาริย์และความเจิดจ้าให้กับชีวิต และผู้คนมากขึ้น และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ